สวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจ O-Zone นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ อ่า Power Amp รถยนต์นะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ เคยเอามารีวิวบ้างแล้วครับ แต่ล็อตนี้มีของเข้ามาใหม่นะครับ เอามาลดราคากันเพิ่มนะครับ ใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ซื้อแพงไปต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าสินค้ามันมีเข้ามาอีกนะครับ เราเลยเอามา ลดราคากันพิเศษนะครับ ถูกกว่าเดิมนะครับ อ่ะเริ่มต้นด้วย แอมป์คลาสดี งานไต้หวันนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ rms นะครับ รุ่น MB หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นวัตต์ rms แท้ๆนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็เป็นงานไต้หวันรุ่นแรกๆนะครับ จาก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เอาลดราคากันนะครับ นี่ครับดูไส้ในครับ ไส้ในแน่นๆนะครับ อของนอกนะครับ รุ่นแรกนะครับ ลดราคากันพิเศษนะครับ จาก ห้าพันกว่าบาทนะครับ คลิปที่แล้วเราเอามาลงขาย สองพัน กว่าบาทใครซื้อไป สองพัน กว่าบาทขออภัยนะครับ ล็อตนี้เอามาดั้มราคานะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ต้องให้ไวนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ สินค้าก็มีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ สิบสอง นิ้วโครงหล่อแม่เหล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลหรือ สาม นิ้วนะครับ เป็นของดีเลยครับรุ่นนี้ครับ ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สี่ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกว่าได้ทั้ง mid low เอาไปทำ mid low ก็ได้ทำลำโพงบ้านกลางแจ้งก็ได้นะครับ แล้วก็ เป็นอ่าเป็น sub ของรถยนต์แบบเบสนุ่มๆเลยก็ได้ครับ ได้หลายความถี่นะครับ ตัวนี้ครับ ตอบสนองได้กว้างมากนะครับ ลดราคานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ราคาก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เอาลดราคาเหลือเพียงคู่ละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ sub สิบสอง นิ้วค่อนข้างหนักกล่องใหญ่ครับ คิด สามร้อย บาทนะครับ บวกเก็บปลายทางครับ รวมเป็น สองพันสองร้อย บาทนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ อ่าแต่มีโปรโมชั่นครับ สองรายการนี้นะครับ อ่าซื้อสองอย่างพร้อมกันนะครับ เอาลดราคา อ่าจาก สี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็เหลือแค่ สี่พัน บาทถ้วนๆเลยครับ สองรายการนี้ครับ สี่พัน บาทถ้วนนะครับ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ แต่ถ้าโอนก็ถูกกว่านี้นะครับอ่าราคานี้ก็ให้ไวนะครับอ่าอันนี้ไว้เจ็ดสิบห้ามิลนะครับ อ่าเรียกไว้ใหญ่เลยนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ของดีราคาประหยัดนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ มาดูนี่ครับ Aftershock นะครับ งานเกาหลีนะครับ นี่ครับแบรนด์ Aftershock นะครับ มีคลาสดีรุ่นนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ rms นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ rms นะครับ มา packing กล่องสวยๆเลยนะครับ ลดราคากันนะครับ อ่าใครที่ซื้อก้อนในนี้แพงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก้อนนี้แพงนะครับอ่า class D ตัวนี้ครับ นี่ครับ ครับไส้ในแน่น ๆ เลยนะครับ นี่ครับ พันสองร้อยวัตต์ RMS นะครับ อ่าเป็นแอมป์ class D ที่ตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นสไตล์นุ่มลึกนะครับ ใครที่ชอบแนว high-end นะครับ ฟังนุ่มสบายหูไม่ไม่ไม่แข็งกระด้างนะครับ แล้วก็เนื้อเบสดีครับ เนื้อเบสนึบๆนะครับ ก็จัดให้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับจากราคาเมื่อก่อนก็อ่าสามสี่พันนะครับอ่าลดเหลือนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ค่าจัดส่งเอาแค่ร้อยเดียวนะครับ รวมเป็นหนึ่งพันหกร้อยบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าขับ อ่าสเปคแม่เหล็กหนึ่งห้าหกโครงหล่อได้เลยครับสิบนิ้วสิบสองนิ้วก็ได้หนึ่งห้าหกไว้ไม่เกินสองนิ้วครึ่งขับได้นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับอ่าขับแม่เหล็กร้อยแปดสิบได้เลยนะครับหนึ่งพันหกร้อยวัตต์เต็มนะครับอ่ะใครอยากได้ตัวไหนก็จัดให้ไวนะครับ แล้วก็อ่า สี่ Channel Aftershock นะครับอ่า อ่าใครอยากได้แบบใสๆฟังของนอกฟังใสๆเพราะๆนะครับ นี่ครับ หน้าตาสวยงามนะครับ นี่ครับร้อยวัตต์คูณสี่นี่วัตต์ RMS นะครับร้อยคูณสี่ RMS นะครับอ่าเป็นวัตต์เต็มนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู อ่าให้เดี๋ยวให้ดู ไซส์ในสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์ในแน่น ๆ นะครับ นี่ครับ อ่า อ่า ของดีราคาประหยัดนะครับ เอาเอามาลดเหลือรับเอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ค่าจัดส่งร้อยเดียวครับ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ อ่า ถ้าใครซื้อสองรายการเนี้ย เราก็ลดลดไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสองอย่างรวมกันลดให้อีกร้อยหนึ่งครับ อ่า ราคาพิเศษนะครับ ใครซื้อคู่เนี่ย วันนี้ใครซื้อคู่เนี่ย ได้ลดอีก ได้มีส่วนลดนะครับ อ่าสองอย่างนี้ก็รายการนี้ก็มีซื้อคู่ก็มีส่วนลดอยู่แล้ว รายการนี้ก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับ อ่าใครอยากได้อ่าของดี high-end ราคาประหยัดก็จัดให้ไวนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีมาอีกนะครับ ก็ชอบอันไหนก็รีบจัดเลยนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ เอามาลดโปรโมชั่น ใครซื้อก่อนหน้านี้แพงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าของมันมีมาเยอะเราต้องระบายของครับ แต่ก็มีมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับอ่ะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ